สวัสดีพี่น้องมาให้ อาหารปลานำกันพี่น้อง มาชม มื้อนี้ปลาดุกน้อย กำลังทอโปมือโปตีนพี่น้อง เหลื่อมตาแสงแดด ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงนี่มั้งนี่ เวลาขณะนี้ วานมาทางนี้เนี่ย สะน้อยๆพี่น้อง แล้วก็ เรื่องคือกันเด้พี่น้อง หัวอาหารก็ได้ นี่ทางนี้วานมาผีในแม่ให้มัน มือวานข่อยวานมันยังมา เออมันขึ้นโค้งกัน เลี้ยงปูเลี้ยงปลากินไปธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ก็ซ้ำเสือซื้อกับเขาวคือเก่าแหละนี่ ซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นก็ได้ โตบ่ทันใหญ่ปานใดแต่ว่า ใหญ่ไวตืบเด้นี่เว้าถึงนี่ยังบ่ทันฮอดเดือนหรอกมั้งนี่ เนาะตาเนาะ เลี้ยงใส่สระดินเลยพี่น้องสระน้อยๆจะปอจะแปะ เป็นตาม่วนบ่พี่น้องวะ น้ำก็ยังบ่ทันใส เพราะว่ายังบ่ทันได้ เอา แบบว่าใส่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใส่หลายพี่น้อง ใส่พวกปูนขาวพวก ขี้งัว แต่ว่ามันยังบ่ทัน ใสมันต้องปีสองปี ตอนนี้มันกำลังได้ อีเจาะขุดวังเดือนตุลาเอง วังฝนนี่นะ ฝนปีหกสี่เฮานี่แหละ ตุลาหกสี่ ประมาณกรกฎาตุลาหกสี่ประมาณนี้แหละ ก็เหลื่อมตาพี่น้อง จะว่าเห็นหรือบ่แต่แม่ใหญ่สำรวยแนมบ่เห็นใดในกล่องแต่ว่าแนมแนมแนมในในน้ำนี่ เห็นเพิ่นลอยอยู่แป๊บเดียวพี่น้องหัวอาหารกิโลหนึ่ง เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิมุดหายไปเลย ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องรอชมคลิปหน้าต่อไป เดี๋ยวสิให้เบิ่ง พวกปลาตะเพียนเนาะพี่น้องคลิปหน้าเนาะ อันนี้ปลาดุก เดี๋ยวสิมามาให้เบิ่งฝั่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้บ่หลายปานใด ฝั่งนี้บ่หลาย เซากินล่ะ หัวอาหารหมดหัวอาหารเอามาหน่อย กะเบิ่งธรรมชาติ นี่ปลูก ปลูก ปลูกบักพร้าวพร้อม รอชมคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ